Welcome to เคียงของ Resident m u k d a h a n very beautiful and nice place here follow me please VIP room and you can see exercise every cheap price here 5 y 0 0บาท per night one night and uh total morning time breakfast เคียงของ r e s i d e n t hotel and the meeting room beautiful room morning time breakfast you can see it meeting room เคียงของโฮเทลวอลคัมทูไทยแลนด์วอลคัมทูมุกดาหารวอลคัมทูเคียงของเรสซิเดนท์โฮเทล Beautiful and nice fresh morning time here. วันนี้วันที่30ก,ะะกรกฎาคม 2560. Today the 30th of July 2017. ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมเคียงโขงเรสซิเดนซ์ค่ะบรรยากาศที่เคียงโขงเคียงอยู่เคียงคู่เคียงเคียงโรงแรมเคียงโขงเคียงอยู่คู่โขงค,คู่คุณค่ะจังหวัดมุกดาหารบรรยากาศดีโรงแรมราคากันเองแบบครอบครัวผู้บริหารงานนะคะคุณน้อยเฮียดําใจดีแล้วก็ ใจบุญด้วยอย่าลืมนะคะมามุกดาหารมาพักที่โรงแรมเคียงของรีสิเดนต์นะคะ Welcome to มุกดาหาร Welcome to Thailand Welcome to stay at เคียงของ r e s i d e n t Hotel I love your hotel very nice place and I really happy here happy Sunday สุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะ